กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะมันมีอีกหนึ่งประเด็นร้อนหลังจากที่เมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะก็มีการหอบเอาหลักฐานแล้วก็ชาร์ตเนี่ยไปที่ DSI แล้วก็มีการฉายภาพให้เห็นว่ามันมีนักการเมืองมันมีสส มันมีอดีตนายกมีเส้นเงินเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสแกมเมอร์การฟอกเงินโอ้โหกล่าวหารุนแรงค่ะพี่สำราญ
มีเส้นเงินชัดเจนโอ้โหแล้วลากเส้นไปนะ มันกระทบกระเทือนคนหลายคนทีเดียวถ้าเอาตามนั้นนะ แล้วมันสะเทือนแหละ แล้วยังบอกว่านายกด้วยอดีตนายก
อดีตนายก
นี่ผมถามน้องเหมียวน้องเหมียวก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ นะถามใคร
ลองสอบถามผู้รู้อีกสักคนไหมคะ
หลายคนก็ตอบไม่ได้นะ เมื่อวานเราสัมภาษณ์คุณสมชายแสวงการเปิดมาหลายเรื่องหลายประเด็นในแง่คิดมุมมองนะแต่ท่านผู้ชมก็บอกว่ายังไม่อิ่ม ทีมงานคุณ ลิลลี่ก็บอกว่าจัดอีกหน่อย
มาเติมเต็มให้ครบถ้วนนะคะเราจะพูดคุยกับคุณสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณสมชายคะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับเมื่อวานคุณอัจฉริยะนี่โอ้มาแบบรัวๆอีกแล้ว คือชอช้างเราไม่นั่นแล้วล่ะก็พอจะรู้แต่ว่า
ชัดเจนแล้วชอช้างว่าเป็นใคร
แต่คุณอัจฉริยะก็ขุดลึกลงไปอีกนะชอช้างเส้นเงินโยงไหนโยงเว็บอะไรโยงกลุ่มไหนอะไรยังไง มันไปกันบานทะโร่คุณสมชาย แล้วก็ลามไปสู่นักการเมืองกลุ่มการเมืองต่างๆมากมาย
ครับ
เอาว่าเบื้องต้นนี่ สิ่งที่คุณอัจฉริยะแฉออกมานี่พอฟังได้ใช่ไหมครับ
ฟังได้ ส่วนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเราคุยกันถึงไอ้นักการเมือง888อ่ะที่มันไล่ตั้งแต่ตอนนี้มันเอาเงินเทาเนี่ยมาซื้อเสียงซื้อตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาเทศบาลสมาชิกสภาจังหวัด แล้วก็มาเป็นสส แล้วก็มาเป็นรัฐมนตรี ส่วนจะเป็นนายกหรือเปล่าเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณอัจฉริยะหมายถึงใคร เพราะว่าอดีตนายกรัฐมนตรีที่ยังมีชีวิตอยู่นี่หลายคนนะ
ครับ
ถ้าไล่ตั้งแต่ท่านนายกอนันต์ ปัญญารชุนใช่ไหมครับ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณทักษิณชินวัตรคุณยิ่งลักษณ์คุณชวนหลีกภัยคุณอภิสิทธิ์พลเอกประยุทธ์ คุณเศรษฐา คุณแพทองธารไม่รู้ใคร <laughs> ผมน่ะอยากให้คุณ อัจฉริยะพูดมาตรงๆเลยดีกว่าจะได้ชัดเพราะว่าให้เดาอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปกระทบกระเทือนความเสียหายของ อดีตนายกและถ้าเป็นจริงนะผมว่าต้องสะสางเลยแหละเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเสียหายถึงประเทศที่ไปข้างนอก ต่างประเทศด้วย มันไม่ใช่วาระแห่งชาติอย่างเดียวนะมันจะมาวาระแห่งโลกเลยแหละ เพราะว่าถ้านายกไทยไปพันกับ call center สแกมเมอร์แก๊งฟอกเงินใช้อิทธิพลดังกล่าวเนี่ย โอ้ผมว่า เรื่องดังระดับโลกอ่ะซึ่งต้อง ดำเนินการจับกุมอ่ะ ถ้าใช่นะ
อ่า
จับกุมแบบที่เกาหลีใต้เขาจับประธานาธิบดีไป 3-4 คนนะครับ เราต้องทำแบบนั้นนะครับ
อ่า แล้วที่เมื่อวานคุณสมชายแย้มๆว่ามี คนส่งหลักฐานมา ว่ามีการส่งสวยให้กับ ตำรวจทหารนักการเมืองอันนั้นเป็นยังไงขอภาพคร่าวๆอ่ะ
เป็นสวยที่ผมก็เรียกว่าข้างเดียวนะเพราะตอนนี้กำลังมีขบวนการแฉกันอยู่เนี่ยแต่
อ๋อ
ถ้าเป็นการแฉฝ่ายตรงข้ามแต่เป็นจริงไหมก็เป็นตัวเลขที่หน่วยสืบเกี่ยวกับด้านการเงินทั้งหลายหน่วยสืบพิเศษ เกี่ยวกับไซเบอร์ทั้งหลายเนี่ยประมวลไว้ เช่นรองผู้การจังหวัดมี300ครั้งเป็นเงิน14ล้านบาท ดาบคนนั้นคนนี้ภรรยาของนายตำรวจคนนั้นคนนี้เนี่ยนะครับเสร็จแล้วในบัญชีที่ได้รับเนี่ยผมได้รับจาก อดีตนายตำรวจซึ่งบอกว่ามาจากคณะทำงานเอกสารนี้มาจากคณะทำงานชุดหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งโยงเส้นเงินทั้งหมดเนี่ยหลายร้อยล้านบาท ที่เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ฟอกเงิน นะครับส่วนจะไปพันกับ call center scammer หรือไม่เนี่ยอันเนี้ย ต้องไปตรวจต่อแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเส้นทางเงินที่คณะทำงานเขา แจ้งมาให้ทราบครับแต่ผมก็คิดว่า เป็นฝั่งหนึ่งที่ตรวจสอบ แล้วก็บอกฝั่งหนึ่งที่บัญชี มีชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ครับ
สมมติว่าชื่อพรายแล้วกันนะครับ อันเนี้ยตำรวจรู้นะครับว่าเส้นเงินทางเหนือไอ้ทางภาคกรุงเทพเนี่ยและภาคกรุงเทพและภาคตะวันออกภาคกลางอะไรเนี่ยก็จะส่งผ่านบัญชีม้าบัญชีนี้ส่วนถ้าเป็นทางภาคเหนือ ก็จะมีอีกบัญชีหนึ่ง
อืม
ก็อันนี้ก็จะพันกับแก๊งทั้งหลายที่เป็นบัญชีม้า คล้ายๆกับกรณีมินนี่ในอดีตนะครับ
ครับ ดูแล้วที่คุณอัจฉริยะแกแฉนี่ ก็ความล้มเหลวส่วนใหญ่เนี่ยโฟกัสไปที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะตำรวจไซเบอร์ล้มมวยบางทีก็รับสวยซะเองโน่นนี่นั่น หลายองค์คาพยพเนี่ยมันความล้มเหลวมันกองอยู่ตรงนั้นนี่ อันนี้ใช่ไหมฮะ
คือ ต้องพูดว่าทั้ง DSI ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยด้วยภารกิจพิเศษนะเราอยากได้แบบ FBI ตอนตั้งตำรวจสอทหรือ ปราบอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยก็อยากได้ในการจัดการแบบเดียวกันนะ แต่ว่า ผมก็ไม่อยากโทษนะผมเชื่อว่าตำรวจน้ำดีก็ยังมีอยู่ DSI น้ำดีก็ยังมีอยู่แต่ว่าพอมีเงินเทามีการเงินการเมืองเข้าไปมีอิทธิพลเข้าไปเนี่ย มันก็หักล้างได้ทุกอย่างเหมือนที่แก๊งมาเฟียจีนเทาบอกเงินซื้อได้ทุกอย่างในประเทศแม้กระทั่งความยุติธรรม
อืม
เพราะเนี่ย การที่ผู้คน หลายส่วนเนี่ยทำงานในสอท.แล้วก็ช่วยพี่น้องประชาชนในการจับสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์แก๊งฟอกเงินพนันออนไลน์เนี่ยอันนี้ก็เป็นประโยชน์เป็นคุณูปการ แต่มันก็มี คนบางส่วนที่วิ่งเต้นที่จะไปอยู่ที่นี่เพื่อไปทำมาหากิน
ครับ
ก็แบบเดียวกับที่บัญชีที่ ผมส่งให้พี่สำราญดูนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ามันพันกันไปหมดนะครับของคนที่อยู่ในกระบวนการครับ
เมื่อวานท่านอนุทินเองก็ไปปปงนะ ท่านก็บอกไปคล้ายๆไปขันน็อตอ่ะแล้วก็ยอมรับเลยเรื่องสแกมเมอร์เรื่องการปราบปรามเป็นเรื่องที่
ครับ
มันเหนื่อยมาก แล้วก็พยายามที่จะขันชนะขันอะไร ขันน็อตให้ทางปปงได้ทำงานนะฮะ
ครับ
ดูแล้วเป็นยังไงฮะ
ซึ่งถูกแล้วครับเพราะว่า เราต้องเอาจริงเอาจังแหละเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางของ การฟอกเงินอย่างที่กำลังเป็นอยู่เป็นที่รวมของอาชญากรทั้งหลายแหละสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี่ยแล้วก็พบว่ามันมีการทุจริตซึ่งจริงๆไม่ใช่เฉพาะ7นักการเมืองครับตัวเลขเนี่ยมันพัน มากกว่าเป็นพันคนนะครับ ทั้งการเมืองระดับชาติการเมืองระดับท้องถิ่นข้าราชการสีเทาทั้งหลายเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้หน่วยที่ทำหน้าที่ โดยการบูรณาการกันเนี่ยก็คือปปง DSI สอบสวนกลางหรือทั้งมหาดไทยด้วยเนี่ยผมว่าไม่ต้องเซ็น MOU ครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าของหน่วยงานอยู่แล้วสมัยผบ.ตร.ในอดีตนะครับก็เคยตั้งชุดพิเศษขึ้นมาแต่ว่าก็ดูเหมือนจะทำแล้วไม่ค่อยประสบผลอย่างไรไม่ทราบมันเลยยิ่งระบาดขึ้นหรือมีการไปรับส่วยรับอะไรเพิ่มอันนั้นก็เป็นปัญหา ประเด็นที่สองเนี่ยผมคิดว่าต้องมีหัวขบวนที่แท้จริงนะครับ คณะนี้เนี่ยไม่มีรองนายกฝ่ายความมั่นคงผมไม่แน่ใจว่าท่านรองพิพัฒน์รัชกิจประการใช่หรือเปล่า หรือคุณธรรมนัส
นายกทำเองมั้ง
ท่านนายกทำเองแหละครับท่านก็ต้องกลับมาประชุมมันเนี้ยเอง แล้วก็ใช้ลักษณะเดียวกับผู้นำ ประเทศแบบท่านสีจิ้นผิงอะครับ
ฮะ
ต้องเอาให้อยู่ เราเคยคุยกันแล้วครับว่าอาชญากรเนี่ยมันใช้ไทยเป็นศูนย์กลางการพักร้อนพักอาศัยซื้อบ้านซื้อเพนท์เฮาส์อยู่เมืองไทยแล้วก็ใช้ฟอกเงินผ่านแบงก์จากเขมรจากพม่าจากลาวแล้วก็ไปประกอบอาชญากรรมเสร็จ ก็มาอยู่ในไทยอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเริ่มไทยจะต้องเป็นศูนย์กลางในการร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้ญี่ปุ่น จีนออสเตรเลียและชาติต่างๆที่ถูกหลอกมาทำงานเป็นสแกมเมอร์เนี่ยที่อย่างเมียนมาเนี่ยเมื่อวันก่อนก็มีทั้งหมด26ชาติที่หนีออกมาจากการทลายชเวโกโกใช่ไหมครับ
ฮะ
แล้ว ทุกชาติในอาเซียนเนี่ยโดนหมดนะครับเป็นวาระแห่งโลกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยต้องรีบดำเนินการมันถ้าท่านนายกเป็นหัวหน้าคณะของความมั่นคงเอง ก็สั่งการเลยครับ ปฏิบัติงานทำงานทุก3 วัน 5 วัน อะไรที่เป็นความลับก็ไม่ต้องเผย อะไรที่เป็นปฏิบัติการจริงต้องเห็นผลครับ วันนี้เนี่ยถามว่าสหรัฐอเมริกาอังกฤษเกาหลีใต้และประเทศอื่นๆเนี่ยเขายึดทรัพย์เฉินจู้ไปเยอะแล้วเนาะ6-7 แสนล้านแล้วถามว่าเรายึดทรัพย์เฉินจื้อได้สักกี่สลึง กี่บาทไม่มี
เมื่อวานคุณจักรชัยพรหมเลิศประธานปปงเนี่ยนะ
แล้ว
ก็พูดตัวเลขอยู่เหมือนกันนะก็ยึดอายัดทรัพย์ไปหลาย
ครับ
เป็นหมื่นล้านนะน้องเหมียว
20,000 ล้าน
20,000 ล้านเหมือนกันนะแต่ว่าการแถลงข่าว
20,000 ล้านเนี่ยรวมของคนอื่นรวมกันใช่ไหมครับ
รวมกันทั้งหมดแหละนะ
มัน
แต่ว่าคือมีผลงานอยู่พอประมาณอยู่ส่วนหนึ่งแหละแต่ไม่แถลงนะไม่แถลงข่าวต่างคนต่างทำล้มเหลวบ้างสำเร็จบ้างอะไรประมาณนี้นะ ก็เที่ยวนี้ต่อจากนี้ไปมันต้องแถลงข่าวเมื่อวานเขมรจัดฉาก ลุยคาสิโน 3-4 แห่งเนี่ยเขา
ปิด 5 คาสิโน
ดูแล้วกระจอกมากอ่ะพูดตรงๆอ่ะนะแต่เอามาเปิดข่าวเอามาสร้างภาพได้
คือตอนนี้ คุณใช่เขาโปรปากันดาเก่งคุณเซนก็จะกำลังจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นแหล่งประกอบอาชญากรรมเขาไม่ได้เป็นคนสั่งการเขาไม่ได้เป็นคนให้เบื้องหลังแต่คนที่มาทำเนี่ยเป็นพวกจีนเทาฝรั่งเทาไทยเทาเข้าไปทำในเขาเพราะฉะนั้นเขาจะปราบให้ แต่ของเราไม่ต้องทำแบบนั้นครับเราปราบจริงเลยครับ ผมเนี่ยเชียร์ท่านนายกอนุทินให้ปราบจริงนะถ้าปราบสำเร็จเนี่ย เลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยซึ่งใกล้จะยุบสภาแล้วล่ะผมคิดว่าไม่เกินธันวาเนี่ยนะครับเพราะว่ากำลังเร่งทั้งรัฐธรรมนูญเร่งทั้งอะไรต่างๆเนี่ย
ดู
ท่านจะได้กลับมาได้เสียงท่วมท้น
คือดูแล้วท่านก็ยอมรับอยู่ว่าเป็นแรงกดดันมากนะภาษาพูดเมื่อวานภาษากาย แสดงว่าน่าจะเอาจริงลุยกันเที่ยวนี้เนี่ยถ้าไม่ทำเนี่ยก็คงลำบาก
ก็ถ้าทำเนี่ยท่านก็จะได้เป็นฮีโร่ของคนไทยอ่ะเพราะว่าปัญหาที่มัน สำคัญเลยนะ มันอยู่ที่สองเรื่องเองคือสแกมเมอร์กับเรื่องปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งวันนี้ประชาชนเรียกร้องเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านนายกก็อย่าเป็นผู้นำนาโต้ ต้อง action นะครับไม่ใช่ no action talk only ไม่ได้นะครับผมเข้าใจว่าบางเรื่องพูดไม่ได้แต่บางเรื่องปฏิบัติได้ครับ ลองย้อนกลับมาดูเลยครับเราไล่ดูเลยครับว่าที่เราจับเสือชื่อเสียงเราจับไอ้ตู้ฮาวเราจับไอ้เฉินจื้อจับไม่ได้หลายๆคนที่จับแล้วเนี่ยหรือแม้กระทั่งเราถอนสัญชาติลียงพัดคุกอานอะไรทั้งหลายเนี่ย ไหนลองแถลงดิครับว่ายึดเงินเข้ามาได้เท่าไหร่แถลงแบบสหรัฐอเมริกาว่ายึดไอ้ บิตคอยน์เขาเนี่ยได้ทีละ490,000 ล้านอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ย ผมว่าปปงมีรายละเอียดอยู่นะครับ
เอาว่าคือ
ดำเนินการเลยครับแล้ว
ไปตรวจสอบเส้นเงินของปริ้นกรุ๊ปไม่ได้สัก ส่วนหนึ่งแล้วมาแถลงข่าวให้ดู
ครับ
ประมาณนั้นก็ได้
ใช่แล้วก็ เอาปฏิบัติเป็นตัวตั้งเลยครับ จับจับจับยึดยึดยึดแล้วก็ร่วมมือธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารสมาคมธนาคารไทยปปง DSI ไม่ต้องเซ็น MOU เสียเวลาครับ เอาปฏิบัติการจริงอ่ะกฎหมายมีอยู่แล้วความผิดมูลฐานของ DSI ที่เวลาไปใช้อ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยก็ใช้ได้ฟอกเงินเนี่ยนะครับอาชญากรข้ามชาติก็ใช้ได้ทั้งปปงทั้งDSI ครับตำรวจก็มีเครื่องมืออยู่แล้วมีกองบัญชาการสอทนะครับเรามีสอบสวนกลางอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ผมว่า อยากเห็นท่านนายกมีผลงานในการจับทุกอาทิตย์เลยครับ
โอเค
จับกลุ่มยึดจับกลุ่มยึดนะครับแล้วก็อันไหน ที่ต้องในประเทศส่งจีนก็ให้ดำเนินการนะครับอย่าให้ ใช้ข้อกฎหมายนะครับอยากอยู่ในประเทศไทยเพื่อไม่ต้องถูกส่งไปจีนเพื่อถูกประหารเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าเราต้องร่วมมือกัน เป็นข้อตกลงเหมือน MOU ระหว่างไทยสหรัฐจีนญี่ปุ่นเกาหลีและอาเซียนนะครับเชิญได้เลยครับ
ครับ ครับ โอเคครับเสียดายเวลาได้ตามนี้ก่อนนะครับโอกาสหน้ามาว่ากันใหม่ในเรื่องนี้นะฮะขอบพระคุณนะคุณสมชายครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณสมชายแสวงการอดีตสวนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเติมเต็มประเด็นให้ครบถ้วนจากเมื่อวานนี้
ใช่ใช่ตอนนี้ก็เป็นภาพใหญ่แล้วล่ะท่านนายกก็รู้ตัวอยู่รู้โจทย์อยู่นะ ว่าควรจะทำอะไรไม่ทำอะไรก็คงเป็นแรงกดดันไม่น้อยนะครับเพราะเรื่องนี้มันดินพอกหางหมูสะสมไว้ยาวนานมาก
ส่วนช่วงนี้เราพักชมสิ่งดีๆแป๊บหนึ่งนะคะเป็นโปรโมชั่นสินค้าสุดพิเศษในช่วงอยู่ดีกินดีค่ะ